สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เจอกันอีกแล้วเฮียจอนนี่
สวัสดีครับ
วันนี้จะไปไหนกันดี
วันนี้ไปเอ็กโซเซ่
วันนี้เดินทางไปเอ็กโซเซ่กันครับใช้เว่ลาเดินทางแค่ไหนเฮียจอนนี่ประมาณ
ใช เริงไก่สมมติว่าเขามีสามหมาย
ครับ
ใกล้ที่สุดประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโลแล้ว
ใช้เวลากี่นาที
ใช้ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
ใช่อี
โอเค
สองโลประมาณแปดสิบสองกิโล
คาดหวังมากน้อยแค่ไหนรอบนี้
เอาเต็มเรือเลย
เต็มลังอะนะเอาเอาสอง
อ่ะเต็มเรือ <laughs> เต็มเรือแน่นอน
โอเคครับผมนี่สำหรับมือใหม่อะว่าไง
ครับสวัสดีครับ
ว่าไงชื่ออะไรน้อง
พี่ท่านครับผม
อ๋อพี่ทันบน
<laughs> ทันพลครับ
<laughs> เป็นไงครั้งแรกกับการออกตกปลา
ก็ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นเนาะ
ครับ
บอกแล้วเดี๋ยวถ้าเมาเรือเขาบอกว่าอย่าใส่กางเกงยีนลงเรือถ้าเมาให้ถอดกางเกงแล้วโดดลงน้ำหรือเปล่า
โอ้โหขนาด
อ่า โอเคครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกรานะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไปตามชมผลงานกันครับ
หลายปีแล้วยังไม่เคยไป
โป้งพร้อมนะ
พร้อมครับพร้อมครับ
โอเคไปลุยกันครับ แตง เฮ้ย หมายแรกครับ พอลงปุ๊บโป้งโดนเลยโอ้โห เช้าแรกครับผมน้ำแรก รอเลยครับโอ้โห โอ้
ไม้แรกครับกินเลยครับ
ย สุดยอดสุดยอด
โอ้โห
นี่เฮียจอนนี่จัดให้
ขึ้นมาสูงขนาดนั้น
ร้อย อ่าตัวเบอเริ่มเลยเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเออขอมือหน่อยขอมือหน่อย เอ้ โป้งโดนตัวแรก โป้งมาแล้ว
โอ้ โอ้
ใหญ่ชิบ โป้งเมื่อเช้าทำอะไรไป
ปล่อยบ้า
อย่าล้างอย่าล้างอย่าล้าง เออปล่อยมันปื๊ดแล้วก็เก็บสายธรรมดา เออ ว่าไม่เป็นไรไม่เฮียเฮียเพิ่งเฮียเพิ่ง
เหลือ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 นี่แล้วนะ
เอาเอานะ เอาหนึ่งสองฮึบ โอเค
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
เอ้ย
เล็กๆเองเล็กๆเอง
แท็กมือหน่อยจะเฮจนี่โป้ง
น่าเธอก็
แท็ก
แท็กมือหน่อย
เล็กๆโอ้
มือหน่อยครับแท็กมือหน่อย
เออ
ย
มาแล้วครับ เหยื่อใครเนี่ย
ไต่ต้นครับไต่ต้น
ขายแล้ว
คันไคโดครับคันไคโดครับ
ไอ้ไข่โดครับผมอิมพาล่าครับผม
อิมพาล่าครับ นี่ครับ
สุดยอดผล้งานครับเช้าน้ำเช้ามา
โอ ใหญ่ใหญ่
นิด
แล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หน่อยครับนิดหน่อย
เกี่ยวข้างบนนี่หน่อยสามทางเลยอ่ะ
เออ
เกือบลึกแล้วนะ
เมื่อกี้มันติดสองอัน
ใช่แล้วตอนนี้สุดท้าย
เหลืออันเดียว
นี่ครับ
เอาเอาเขาเขา
ไง
กินกินนี่กิน
นิดหน่อยครับ
ที่นั่งที่นั่ง
ก็โปรใช่ไหม
โอ้ครับลูกศิษย์เอกพี่เจครับ
<laughs> แล้วเมื่อเช้าไปทำอะไรมันเมื่อกี้ตัวแรก
หลุดครับ
เอ้ย
ปล่อยไว้ก่อนครับต่อให้ก่อน
<laughs> ต่อให้ก่อนใช่ไหมคัดซ้ายตัวมันเล็กอะ
ตอนนี้พูดได้แล้วพูดได้แล้ว
<laughs>
ได้คนแรกของลำ
โอ้
โอ้โหโห
จุงมาให้นะ แป๊บนึงนะเฮียนะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หนึ่งสอง
ไม่ไม่ไม่ได้
เรียบร้อยโอ้โห มาแล้วทางนี้เฮียโอ้
โอ้
ยเอามือเออสุดยอดครับ
โอ้ โอ้
เอ โอ้
โอ้โห
เออ
โอเคตัด
เอาให้ได้เลยเนี่ย
เออ
อ่าพี่เจครับขึ้นแล้วครับ แน่ อีซีตัวที่สองครับของเรือนะครับ ว่าวครับ
พอได้คันคู่ใจกลับคืนมาปั๊บทำงานเลยใช่
โอ้โห
มาแล้
ว้า
ว
ว
โอ้โห นี่ครับ
โอ้โห
นี่
ไซส์ไหนครับเนี่ย
นี่ก็ไซส์ประมาณสามโลได้ครับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
สามโล แต่ก็นับหนึ่งครับ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
โอเค
ต้องตีไว้ตีเขาไว้
ตีครับเฮีย
โอเค
แตงโดนแล้วครับท้ายเรือ แตงโดนแล้วครับแตงโดนแตงรายงานตัวครับ เขาเซ็นชื่อกันหมดแล้วแตงมาสายหน่อยนะ อะไรวะอินซีไม่ใส่สลิงด้วย โอ้โห แน่นอนจริงๆ อินซีนะอินซีครับมาแล้ว โอ้ย ชาว มาแล้วครับโอ้แตงรายงานตัวแล้วครับ <laughs> มาดูดิ โอ้โห นี่ครับรายงานตัวแล้วแตง
ก็ไม่มี
สลิงก็ไม่ใส่แน่นอนจริงๆครับ <laughs> โอ้
โอ้ยสามครั้งแล้วเหรอ
ไม่มีครับ
ไม่สามครั้ง
ยังไงกว่าจะได้ตัวนี้เสียเหยื่อไปตัวเนี่ย
สอง
เสียเหยื่อไปสองเล่นแผ่นดิน <laughs> รายงานสายหน่อยครับรายงานตัวสายหน่อยแต่ก็มา โอ้นี่ฮะ
โอ้ โอเคอย่างน้อยมีตอนแรกแล้วผมยังไม่ได้เลย
มีตัวละ มีตัวละ
โอเค
เออโดนแล้วครับมารู้ครับเป็นไรครับ
สากครับ
มาครับ
โอ
ขอ้ที่เสียบหน่อยพี่อ๋อ
มามามารอแป๊บนึง
โป่งไม่ธรรมดาครับ สากใหญ่อยู่ครับ
รอแป๊บนึงนะ เหมือนลื่นจัง ว้าอย่าลื่น
โดน
นิดหน่อยนิดหน่อย
โอเค นิดหน่อยสักนิดหน่อย
เออ เอ้ยสากระวัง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 
โอ้ยโอ้
โชว์หน้าโชว์หน้ากัน
เอ
โอ้น่าน้อน
ย
นี่ครับนิดหน่อยครับ
ยังไงครับ
เอาให้ได้เลย
รอบบ่ายอ่ะอ่ะแตงแตงโดนอะไร อ๋อ
รุ่นอะไร
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับก็ปลาใหญ่ก็หายากครับวันนี้ก็เลย
โอเค
เข้าหมายในเข้ามาครับ มาเก็บปลาเล็กกลับบ้านกันแล้วเป็นไงโป้ง
สนุกดีครับเดี๋ยวดูไซส์เดี๋ยวไซส์นะ
เออ ก็ได้อรรถรสไปอีกแบบหนึ่งครับโอ้เฮียจอนนี่อัดมาแล้วนี่มาแล้วโอ้โห
โอ้ตัวนี้เล็กอ่ะ โอ้นี่มันสลิดหินโอ้
สลิดหินระวังระวังโป้งยกกระป๋องนะ
โอ้โห
อีซีเลี้ยงไว้ก่อน
นี่ครับ
อาจารย์ครับนิดหน่อยครับ
ครับกะลีซีครับผมตัวนิดหน่อยฮะครึ่งโล
ครึ่งโลครับครึ่งโลครับกะลินซี
นิดหน่อยไซส์ครึ่งโล อืม มันครับปั่นยิก
ปั่นตาเล็ก
ฝูง
เดี๋ยวข้างหน้าโอ้
โอ้ฮะเนี่ยฝูงลูกปลาขึ้นน้ำเดือดเลยครับเนี่ยทะเลเดือด
เหมือนเดิมเลย
เนี่ยฮะ ขึ้นกันอยู่ข้างหน้าเนี่ยเต็มไปหมด
มีไหม
น่าจะไม่ใหญ่อะ
ไม่ใหญ่น่าจะไซส์ไซส์เดียวกันนะ โอ้
โอ้ข้างปานครับข้างปาน
นี่ครับน้ำเดือดครับน้ำเดือด
น่าจะรอเขาโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ มาแล้ว
โอ้โห
ช่วงเย็นก็ เป็นช่วงปลาเล็กเป็นงาโป้งวันนี้
ก็มันครับ
เรียนแล้วทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อตกปลา
อัดอัดปลาใหญ่อยู่ใช่ไหม
ครับ ปลากระลังหรือเปล่าไม่รู้ครับ
เออมาแล้วก็ช่วงเย็นวันนี้ก็
มาแล้วมาแล้ว
มาเป็นการเก็บปลาเล็กครับกะลีซีใหญ่ครับผมโอ้โหขาดไปตวงด้วยนะ
โอ้โอ้โอ้
ไปโลโอ้โห นี่ฮะ ปลากะลีซีใหญ่
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
เออไซส์ประมาณโล
ตกได้คนเดียวครับ
เออ
มันไม่กินคนอื่นนะ
อืม
อืม เป็นไงฮะเฮียจอนนี่วันนี้
วันนี้อ่ะวันนี้เหนื่อย
เหนื่อยนะวิ่งหา
น้ำไม่ไม่ไหลปลาไม่กิน
วิ่งหาปลาก็เหนื่อยเลยเนาะ
อืมวิ่งนะน่าจะเป็นสองร้อยกิโลเลยวะ
อืม
งั้นเลย
<laughs> วันนี้ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีเนาะเฮียเนาะ
อืมใช
พอ่พอได้ปลากินนะเนาะ
ใช่
แต่วิ่งหาก็เหนื่อยหน่อย
แต่มาปลาเล็กเยอะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าไปหากันใหม่นะเฮียเนาะ
เดี๋ยวมี เดี๋ยวไปใหม่สู้ใหม่
อืมสู้ใหม่สู้ใหม่มันต้องมีให้เราอีกอะเนาะ
อ่าถูกต้อง
โอเค
โอเค
เป็นไงทัน
เหลือตัวเดียว
ฮะวันนี้เป็นไง
ได้ได้ปลาหน้าดินครับผม
ปลาหน้าดินปลาหน้าดินเป็นไงปลาหน้าดินมันเปื้อนฝุ่นหรือว่าเปื้อนทรายปลาหน้าดิน
ดูท่าแล้ว มันไม่เป็นอะไรหรอกครับ
<laughs> แล้วแล้วแล้วเป็นยังไงสำหรับการออกทริปครั้งแรกวันนี้
สนุกครับผม
เมาเรือไหม
ไม่เมาครับ
ไม่เมานะโอ้ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ
ครับ
ทีแรกเลยนึกว่ามันนึกว่าต้องโดดน้ำแก้เมาเรือใช่ไหม
<laughs> ครับ
โอ
ไม่เมาอยู่ดีมันไม่เมาเฉยเลยครับ
้ โอเคแป้งว่าไงวันนี้
ร้อน
ร้อนมากโหอัดอย่างเดียวเลยนะคนเดียวเลยวันเนี้ย
หินอย่างเดียว
ผลงานมีอะไรบ้างไหนอธิบาย
หินสิบก้อน
หินสิบก้อน <laughs> เหยื่อที่ขนมาไปกี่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 โล <laughs> ผลงานได้อะไรบ้างเห็นได้อัดปลาด้วย
ลง
อินทรี
ไม่ใช่ตัวเดียว
ได้อินทรีหนึ่งตัวไอสากสอง
ครับ
ก็ถือว่าพอได้มันวิ่งวิ่งวิ่งหาเหยื่อกันหน่อยเนาะไอ้วิ่งหาปลากันหน่อย เดี๋ยวทริปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ โอเควันนี้ก็ทริปวันนี้ก็ตกปลาเล็กกันไปก่อน โอเคครับเดี๋ยววันทริปหน้าเจอกันใหม่ <laughs> วิ่งกันเหนื่อย
มือเหม็นครับมือเหม็น
สายหน้าดินสนุกกันไปเลย โอเคผลงานก็พอได้
ใหญ่
ครับสำหรับทริปนี้ก็ จบไปได้ด้วยดีอีกหนึ่งทริปก็ถือว่าสนุกกันไปนะครับผมเนาะ
ครับ ใช่
กับหมาย เอ็กโซเซ่ ในวันที่น้ำตาย น้ำไม่เดิน เดินแค่ชั่วโมงเดียวก็ได้ปลาพอได้กินเนาะป้องเนาะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าหมายเอ็กโซเซ่ใช้เวลาเดินทางไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็จากบางเสร่นะครับ โดยเรือขนมเค้กกับกัปตันจอนนี่ผู้ใจดีพี่ชายที่แสนดีอีกหนึ่งท่าน ก็ทริปหน้าเดี๋ยวค่อยไปลุยกันใหม่ โปรแกรมก็ว่าจะไปแนวท่อหัวท่อกันเนาะ
ใช่
เดี๋ยวต้องไปลุยให้ได้ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่ามันมีอะไรแก้มือให้ได้ นะ
ใช่ครับ
โอ้ทริปนี้ก็ ขอขอบคุณครับผมสำหรับท่านผู้ติดตามชมทั้งหลายนะ กับผู้ที่ร่วมสนุกในทริป ก็เดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่
ครับ
ขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณครับผม ทีมงาน เอฟ ซี Monster
ครับ
ขอขอบคุณอุปกรณ์ดีๆ อุปกรณ์ดีราคาถูกที่ร้าน
ซิโก้รังสิตครับ
และทุกสาขาครับผม ขอขอบคุณครับผลิตภัณฑ์ลอกไคโดะและผลิตภัณฑ์ไคโดะทุกชนิดครับ อ่า
วันนี้เราก็มีคัน เอฟ ซี ด้วยนะครับ
ครับ
เอฟ ซี Delta Talk นะครับ
เดลต้าทอล์กไอ ไว้โอกาสหน้า เจอกันใหม่ครับผม อย่าลืมกด Subscribe ตามเอาไว้นะครับ แนวท่อ แนวท่อ หัวท่อ ต้องติดตามชมให้ได้เร็วๆนี้ฝากติดตามชมด้วยครับ บ๊ายบาย